ติดใหม่แอดยังรับไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่ ชื่ออะไรจ๊ะ เพนประภาจ้ะเพนประภาโอเคจ้ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะเพนประภาภาษาไทยภาษาอังกฤษจ๊ะ
เป็นภาษาภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษค่ะบอกตัวด้วยนะคะแอดปึกค่ะ P E N P R A ราภา P A Y เพนประภา C นี่แหละครับ
ใส่เลยสะกดหัวหมด
ใส่เสื้อโปรไฟล์อ๋อแล้วก็เว้นวรรคเหรอ
นี่ใช่ไหม
ยุวา ปอโอเคนี่นี่
อันนี้ยังอันนี้
ง่ายๆยุวาวศ
มึงอ่านไงยั่ววุฒ โคตรมั่วเลย
ไปกอดกอดผมหน่อย
โอ้ โรคจิตปะเนี่ย
เอ้ย
ขาดก็
ชื่อเล่นชื่อชื่อเล่นพี่เขาชื่ออะไรนะเมื่อกี้
ไม่รู้เหมือนกัน
ชื่อเล่นชื่อว่าอะไรครับชื่อเล่นครับ อ๋อพี่จอยอนุมัติแล้วนะ อ๋ออู้แม่แม่จอยแม่จอยครับอนุมัติแล้วนะครับผม อายุสี่สิบอายุสี่สิบแล้วแต่เราก็ต้องมาดูหน้าตาด้วยนะ ว่าแก่หรือไม่แก่แต่บางคนอายุสี่ส่วนมาก FC บ้านเราอายุ
เฮ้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  ใครวะ
ไม่ส่วนมากบ้าน FC บ้านเราอายุสี่สิบแต่หน้าตาไม่ถึงสี่สิบเราก็ไม่เรียกแม่นะ
เออ เออ ใช่ใช่
เราจะเรียกพี่อ่า
เออ โอ้มีเฟมมีบูด้วยอ่ะ
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณแม่จอยนะครับ เจอกันครับแม่จอยครับพรุ่งนี้ครับจุ๊บจุ๊บ
ไปไปไปประชุมได้แล้ว
เอาแถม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 
แถมแถมแถม
แถมแถมแถม
แถมแถมเอา
เอาแถมแถมแถม
กอดผมหน่อยพี่
โอ้
โอ้ย
กูละ
เฟซฉันข่างแล้วนะ
งงจริงเลยกับชีวิต เฮ้ยเอาละ
เอามาแล้ว
โอ้มาแล้วมาแล้ว แถมแถม
ยายถาโดนหลายนอนหงายแน่ ยายถาโดนหลายนอนหงายแน่
โอ้
เฮีย
สวัสดีครับเขาโทรมา ใครเนี่ย
บอกเขาไปเลยว่าเทศบาลนครขอนแก่น
ฮะ
วัคซีน จองวัคซีนเข็มที่เท่าไหร่คะ
พี่จอมบอกว่ายังไม่เข้ากลุ่มเลยพี่จอมบอกว่าอย่างนี้
จอมไหนอีก
พอดีว่าเอ่อวันนี้ผมเป็น
จอมเข้ากลุ่มไปแล้วแต่ว่าเขาซื้อมาใหม่อีกรอบนึง
ผม อ๋อเหรอ
ใช่
พี่จอมทำไมเข้าบ่อยจังเลย
ชายรักชายเหรอ
เห็นอยู่ เห็นอยู่เมื่อกี้เนี่ยชื่อจอมอ่ะ
เจ้าก็พูดไป
พี่จอม
เนี่ยจอมแจมเนี่ย
ในแอดเนี่ยแอดมินเขาบอกว่าเข้าแล้ว
ดึงเข้ากลุ่มแล้ว
<laughs> ทำไมเข้าอีกเนี่ย
โอ้ เข้าแล้วเข้าแล้ว
โอ้เขาโอนมาใหม่อีกแล้วนะครับในกรณีที่โอนเกินนะครับทางเราแต่
มันมันดึงได้ครั้งเดียว
ในกรณีที่โอนเกินปั๊บแอดมินจะโอนเข้าบัญชีนุกธนดลทันทีนะฮะ
โอ้โห
อย่าโอนเกินนะครับ <laughs>
เออ
เมื่อกี้เห็นพี่จอมแล้วนี่นี่พี่จอมนี่
ภาษาไทย
ภาษาอังกฤษอ่าภาษาอังกฤษให้ผมบอกไหม
ใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มซิงมิวสิกเจ็ดนะคะ
N I T
ดี
R N I D เออนิดเดียวเด็กเข้าไป N I D
โทรมาเลยค่ะตอนนี้ แอดมินรอรับโทรศัพท์อยู่นะคะ
เว้นวรรค W A อ่า N N I L O W A N O
ด่วนๆ ค่ะ
ยังไง
นี่แหละไอ้นี่เหรอ
ตัวเนี่ย
โปรไฟล์คนไหนเอา
โปรไฟล์เสื้อสีดำเหรอครับ
โทรมาด่วนนะคะ
นี่เห็นไหมผมบอกแล้วผมตาคม
เออ
มีประมาณแปดหมื่นกว่าคนเมื่อกี้ผมชี้พี่เนี่ย
แอดมินน่ารักค่ะ
เย้
พี่บอลกอดเอวน้องหน่อย
โอ้ยโอ้ยพุง
มานี่มาเป็นเอดมินนิดนึง
พุงออกแล้วว่ะ
อย่าไปบอกเขา
พุงออกแล้ว